ในเวลานั้นมีครอบครัวหนึ่งในละแวกข้างเคียงเพิ่งสูญเสียบุคคลในครอบครัวไปได้ไม่นาน ทว่าหลุมฝังศพกลับถูกขุดขึ้นโดยไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของผู้ใด เหล่าผู้กล้าในหมู่บ้านจึงรวมตัวกันไปตรวจสอบก็พบว่า แผ่นโลงศพถูกเจาะเป็นรูขนาดใหญ่ ด้านบนโลงมีหลินจืองอกปกคลุมจนเต็ม ส่วนศพที่เดิมควรนอนอยู่ในนั้นกลับหายไปแล้ว เหตุการณ์เช่นนี้เคยเกิดขึ้นในหมู่บ้านของพวกเขาเป็นครั้งคราว ทว่ากลับไม่เคยมีการคลี่คลายหาความจริงมาก่อน สองพี่น้องจึงตัดสินใจจะสืบสวนให้กระจ่าง พวกเขาออกตามหาร่องรอยในภูเขาตั้งแต่เช้าจรดค่ำทุกวัน ค่ำคืนนี้เวลาล่วงเลยเข้ายามสาม สองพี่น้องถึงได้แอบย่องกลับเข้าบ้าน ในความมืดสลัวนั้นพวกเขาเหมือนเห็นเงาร่างใครบางคนกำลังมุ่งหน้าไปยังห้องเก็บสุราของตน จึงเข้าใจว่ามีโจรบุกเข้ามา ทั้งสองเดินตามหลังไปและพบว่าแท้จริงแล้วเป็นปีศาจตนหนึ่งที่มีเห็ดหลินจือสีแดงสดอยู่บนหัว